ให้ข่าวเรื่องนี้แล้วเพราะว่าคุยกับ ท่านผบ.และท่านพี่ธนาแล้ว จริงๆเราไม่อยากจะ ให้ตำรวจมันแตกแยกกันทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน แต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเป็นโฆษกเนี่ย คือต้องเข้าใจอยู่ว่าชุดทำงานเนี่ยทำงานประชุมกันทุกอาทิตย์ แต่ไม่เคยออกมาให้ข่าวหรือไม่เคยออกมา พูดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ ทำงานกันไปปกติ นะครับจนถูกคุกคาม นะครับก็ อัยการถ่ายรูปแล้วถูกคุกคามแล้ว จน เมื่อไม่กี่วันเนี้ยก็มีกระแสโจมตีตำรวจเนี่ย ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ข่มขู่ค่อนข้างที่รุนแรง จนพนักงานสอบสวนเนี่ย จะลาออกจากชุด ซึ่งเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราคง ต้อง ดูแลลูกน้องและรักษา ทีมงานอันนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะทำงานต่อ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลที่ท่านพลตำรวจเอกธนาเนี่ย ตั้งให้ผมเป็นโฆษก นะครับแต่เมื่อการเป็นโฆษกแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า ผมก็ต้องแสดงในสิ่งที่เรียกขวัญและกำลังใจให้ชุดทำงานกลับคืนมา เพราะไม่งั้นถ้าเราหน่อมแนม ลูกน้องมันจะไม่เกิดความเชื่อถือ งั้นผมโต้ทุกดอก ยิ่งมา ทำองค์กรเสื่อมเสียเนี่ยเสียหาย ตำรวจ พัง ตำรวจ องค์กรมันพังไปแล้ว ผมต้องยิ่งลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ ตำรวจนะพวกผมพังได้แต่องค์กรเนี่ยต้องอยู่นะครับผมพูดเท่านี้ นะครับถ้าคุณมาทำร้ายตำรวจอยู่ก็คุณก็คือคนทรยศ-องค์กรตำรวจนะครับ มันไม่ดีเลยนะครับคนเนรคุณกับ ชุดเครื่องแบบ ที่มีโล่แผ่นดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยสีกากีเนี่ย ซึ่งคุณเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะ อย่าไปทำ นะครับ ตำรวจเมื่อเกษียณไป จิตใจและวิญญาณยังเป็นตำรวจอยู่ เขารักในอาชีพของเขา นะครับอย่างเช่นพี่แต้มเนี่ย ผมอ่านฟังประวัติพี่เขาเนี่ยเขาพยายามดิ้นรนทุกวิถีทาง จากอะไร คนที่ เรียนแล้วไม่สามารถที่จะไปเรียนโรงเรียนที่มันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ก็ยังดิ้นรน แหวกว่ายไปหาแสงสว่างจนเป็นตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจที่น่าเคารพนับถือก็คือเป็น มือปราบมือสืบนะครับที่มีชื่อมีเสียงนะครับผมรู้จักพี่เขานะครับแล้วก็ชื่นชม แล้วผมก็ชอบงานสืบสวนด้วย นะครับก็จริงๆผมอาจจะอยู่ใต้ดินมาเยอะ นะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยผมก็ลุกขึ้นมาอยู่บนดิน ก็คนอย่างพี่แต้มอย่างเงี้ยคนอย่าง พี่ หานพลคนอย่างพี่เรวัตคนอย่างพี่วินพี่ภานุพงศ์ นะครับ ทั้งหมดที่เป็นนักสืบที่เรา ทำงานด้วยเนี่ย มันสั่งสอนให้เรามาเป็นนักสู้ ให้มาเป็นตำรวจอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยมีความเกรงกลัวแล้วนะครับในเมื่อเรามาทำงาน เพื่อส่วนรวมมาทั้งชีวิตเนี่ยเมื่อเราโตขึ้นมาเราทำงานเพื่อส่วนรวมได้ เราก็จะทำ แล้วเราก็จะซื่อสัตย์กับหน้าที่ของเรา นะครับเรารักในการที่จะเป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นผมจะเกษียณไปด้วย ความเขาเรียกว่าให้มันเป็นตำนานนะครับว่าเราได้ทำคุณงามความดีให้กับ ภาษีของประชาชนที่หล่อเลี้ยงมา มีเหตุผลเท่านั้น นะครับถ้าใครมายังมาโจมตีตำรวจอยู่ถ้าเอาไม้มาจ่อปากผมก็จะซัดอีกก็แหละ ไม่มีอะไรมากแต่ถ้าหยุดก็หยุดกัน นะครับ ผมเคยไปพูดติดตลกกับ หลายรายการผมบอกว่าการที่ผมมาเป็นผู้การปปปเนี่ยผมได้พาพี่น้องปปชปปทเนี่ยหรือปปงเนี่ยเข้าไปตรวจหาแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้ว การตรวจของผมก็คือไม่พบสารที่ เขาเรียกว่าสารที่ปอดแหกอยู่ในร่างกายเลย นะครับก็คือเราไม่พบแล้ว งั้นเราก็ ทุกหน่วยงาน4ปเนี่ยก็เดินทำงานกันแล้วกัน ก็ไป
ปอดสมบูรณ์
ทำไปสนุกไปให้ไม่อย่าไปเครียดนะเราผ่านชีวิตอะไรมาเยอะแล้ว ตำรวจทุกคนก็ยังรักองค์กรอยู่นะครับองค์กรตำรวจนะครับมันต้อง
ค่ะ ค่ะ ท่านรองค่ะที่ท่านรองบอกว่าเนรคุณเนี่ยหมายถึงคนคนเดียวหรือว่ายกชุดยกคณะหรือว่าทุกคนที่ทำร้าย สีกากี
ผมว่าบางคนนะบางคน ผมว่าหลายๆคนในทีมงานยังเป็นเด็กที่ดี เคยทำงานด้วยกัน นะครับไม่ได้มีความชั่วร้ายไม่ได้มีนั่นยังทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ แต่มันน่าเสียดายว่าวันหนึ่งมันก็เข้าไปอยู่ในบ่วง
ค่ะ อือฮึ
เราก็
ค่ะ และณตอนนี้ทีมงานของท่านรองปอดยังเต็มที่ดี100%อยู่ไหมคะ
ไม่รู้จะ ตรวจแล้วไม่มีสารแห่งความกลัวอยู่ในร่างกาย
ไม่ใช่สิคะล่าสุดเนี่ยกับเคสล่าสุดเนี่ย
ไม่มีกินนอนหลับสบาย สังเกตหน้าผมจะใสกว่าทำงานเรื่องอื่นไหม
ไม่ก็เมื่อวานก็เห็นอยู่ไม่มาโอ้ทำไมเมื่อวานยิ้มจังเลยวันก่อนยังน่าเครียดอยู่เลยเมื่อวานนี้ทำไมยิ้ม
ก็ ทำแล้วมันมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
บางทีสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอยู่ใน จิตใจและวิญญาณของตำรวจทั่วประเทศ เราได้พูดมาก็
ค่ะ
ผมเดินไปไหนก็คน มาจับมือมาให้กำลังใจ วันนี้ผมไปตรวจ โรคนะครับ ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ตำรวจมาขอถ่ายรูป ตำรวจมาขอจับมือ ตำรวจมา ให้กำลังใจ
ค่ะ
ตำรวจทุกคนเดินมาก็ยกมือไหว้ พองกหัวให้นิดๆก็ โอเค ก็มีความสุขนะครับ ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ
ค่ะ ตอนนี้ปปชติดต่ออะไรมาบ้างหรือยังคะท่านรอง
ยังครับ ก็เป็นปปช.ก็เรื่องของปปช.นะครับ ส่วนเราก็ส่วนของเราเราไปบังคับอะไรท่านไม่ได้นะครับ เราก็แค่เป็นทำงานมีเจ้าที่รัฐร่วมด้วย
ค่ะ
เราก็แค่ มีหนังสือสอบถามหรือก็ท่านจะให้ไม่ให้แล้วก็เรื่องของปปช.ครับ
ค่ะไม่มีปัญหากับปปชนะคะ
ไม่ มีทำงานด้วยกันฮะ ผมกับปปช.นี่ ค่อนข้างที่จะเดินเข้าเดินออกสบายนะครับ แล้วผมก็
ค่ะ
ทำเรื่องเกี่ยวกับ คดีพวกนี้ส่งไปส่งกลับส่งไปส่งกลับเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยคดีแล้ว บางเรื่องเราอยากทำเองเราก็ จะบอกว่าอยาก ขอความกรุณาท่านปปช.ส่งเรื่องนี้กลับมาเพื่อเราดำเนินการต่อท่านก็ให้ คือมันเป็นเรื่องปกติ
ท่านรองคะจะตอบคำถามสังคมได้ยังไงว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะไม่ใช่ความร้าวลึกที่เกิดขึ้นเนื่องจากตำแหน่งผบ.ตร.ซึ่งอีก 5 6 7 เดือนเนี่ยมันจะต้องได้ตัวบุคคลละ
ไม่ใช่นะ ท่านผบ.ตร.ท่านก็เป็นแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องยืดมาตั้งแต่ ท่านดำรงศักดิ์กิติประภัส แล้วมันก็ทำคดีกันต่อเนื่องมา
ค่ะ
นะไม่เกี่ยว นะ อย่าเอาเรื่องความขัดแย้งเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไร อันนี้มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปกระทำความผิด
ค่ะ
แล้วมันไม่ความผิดเล็กๆ
อือหือ
ผมเลยพูดว่าเป็นคล้ายๆองค์กรอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่คำรุนแรง
ค่ะ
แต่มัน
แล้ว
เป็นองค์กรที่สร้างรูปขึ้นมานะครับ มีทั้งหัว
ค่ะ
ทั้งตัวประกอบนะครับ ทั้ง
ค่ะ
นักข่าว ทั้ง
อือหือ
การเรียกเก็บ ผลประโยชน์ทั่วประเทศเพื่อมารวม ผมเลยบอกว่าหมามันไม่ใช่มีแค่
ค่ะ
5-6 ตัว แต่หมาป่าที่ยังวิ่งเพ่นพ่านอยู่นี่ยังจับไม่ได้ เพราะมัน ยัง เขาเรียกว่ายังเปรียวอยู่ นะ เรายังไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าจับได้มันก็จะเห็นอีกนะครับ